อ่าสวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เราก็อยู่ภูเก็ตที่อ่าสิเหร่นะครับอ่าเขาเรียกว่าจุดชมวิวหรือว่าจุดชมลิงเกาะสิเหร่ครับ งานลอยกระทงครับ วันนี้ที่ภูเก็ตนะครับ เนี่ยนะครับยังไงครับวันพุธที่ห้าพฤศจิกายนสองห้า หกแปดนะครับณจุดชมลิงหมู่ที่หนึ่งบ้านเกาะสิเหร่ ตำบลรัชภาอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะครับนี่ครับ <laughs> ไหมครับ นี่เห็นไหมครับ คนลอยเยอะครับลอยเยอะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศนอกถนนใหญ่นะครับนอกถนนใหญ่ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาลอยกระทงกันเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเห็นว่าผมไม่ได้มานะครับ <laughs> เพราะตัวจริงเสียงอ่าตัวจริงเสียงจริง DJ Num หรือหมอหนุ่มครับนี่เห็นไหมครับ <laughs> อันนี้ก็คือตัวจริงนะครับตัวจริงนี่ก็มี <laughs> เด็กๆมาเก็บกระทงครับเก็บกระทง นี่ฮะเห็นไหมฮะอ่าลอยกระทงนะครับลอยกระทงเลย นี่ครับ ออกไปไม่ได้ครับฝนตกครับเดี๋ยวโทรศัพท์เปียกครับ ได้ห้าสิบบาทได้ห้าสิบบาทโอ้โหดีใจดีใจดีใจ <laughs> เด็กมันดีใจฮะดีใจฮะ <laughs> เด็ก คือแหล่งท่องเที่ยวครับมีลิง <laughs> ลิง เนี่ย อันนี้มีร้านขายของเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับฝนก็ตกครับไม่สามารถเดินไปถ่ายตรงนี้ได้ครับ ที่จุดบรรยากาศที่ลิงอยู่นะครับแต่วันนี้ลิงไม่ได้ออกมานะครับ อ่านี่นักท่องเที่ยวเขาก็จะไปลอยนะครับก็ อ่าอวยพรหรือว่าอยากได้สิ่งอะไรก็อวยพรนี่ฮะแต่กระทงกระทงอีกมุมหนึ่งครับอีกมุมหนึ่ง คน เยอะแยะมากมายครับเยอะแยะมากมาย กระทง กระทงเนี้ยเห็นไหมฮะ จุดเทียน นะครับ จะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ย อ่านี่กระทงกระทงเยอะแยะมากให้ดูบรรยากาศครับตรงนี้ครับ นี่เนาะ ครับบรรยากาศคนมาเที่ยวกันครับเยอะแยะมากมาย นี่เลยเนาะ ครับนี่นอกถนนก็มีของขายเยอะแยะมากมายครับ ยันนู่นเลยครับนู่นเลยของกินเยอะแยะ นี่จะแพนสามร้อยหกสิบเก้าให้ดูครับสามร้อยหกสิบเก้าองศานี่ครับบรรยากาศรอบๆทั้งหมดเลย จะเป็นยังไงอ่าไม่มีการตัดต่อครับไม่มีการตัดต่อนี่ครับบรรยากาศ เราจะได้เห็นตรงนี้เลย อ่าเห็นไหมครับนี่เลย อ่านี่ แบบ ไกลๆนะครับบรรยากาศแบบไกลๆ การลอยกระทงทั้งหมด <laughs> คนมาเยอะครับคนมาเยอะ น้ำก็เริ่มขึ้นเลยครับเริ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็แพนให้ดูครับ นี่ครับให้เห็นบรรยากาศแบบไม่ต้องตัดต่อ ให้เหมือนในทีวีนะครับอันนี้เลย แค่แบบใกล้ๆให้เห็นแบบสามร้อยหกสิบห้าองศา รอบๆเดี๋ยวใครว่ามาตัดต่อกันนะ <laughs> นี่แหละออกไปไม่ได้ครับเดี๋ยวน้ำเข้าโทรศัพท์ครับ นี่ด้านนี้ก็มีนะครับด้านนู้นคนคนครับ คนเยอะครับฝรั่งฝรั่งก็มากัน นี่ <laughs> พูดอะไรมากไม่ได้ครับเสียงดังเสียงดัง โอเคโอเค นี่เลย เทศบาลตำบลลัดพาครับขอเชิญร่วมสืบสานงานลอยประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า วันพุธที่ห้านะครับ พฤศจิกายนณจุดชมลิง <laughs> อ่านี่ อ่าปุ๊บ ปึ๊บ ดูบรรยากาศครับบรรยากาศ อ่า ใกล้ๆหน่อย เลย เดี๋ยวฝรั่งฝรั่งก็มาเที่ยวครับฝรั่งก็มาเที่ยว ฝรั่งมาเที่ยวกันนี่ โอเค <laughs> มาแล้วครับน้ำเริ่มขึ้นแล้วครับน้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ ไปดูใกล้ๆครับน้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว เออลุยน้ำกันครับลุยน้ำ <laughs> ลุยน้ำกัน นี่เลย นี่น้ำเยอะแล้วครับ เนี่ยเราก็ลอยกันแล้ว เลยครับ <laughs> นี่เราลงลง ลงน้ำแล้วนะนี่น้ำขึ้นแล้วเมื่อกี้น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่กระทงไปแล้วนี่ครับ อ่าจุดอธิษฐานแล้วนี่กระทงก็ลอยแล้วครับ อ่าเห็นไหมครับน้ำ <laughs> ไม่รู้ลิงหายไปไหนหมดไม่รู้ลิงหายหมดลิงหายหมด อ่าดูว่ามีลิงไหม นี่เขาก็อธิษฐานแล้วนะอธิษฐานแล้ว
ไม่ต้องจุดแล้วเทียนอย่างเดียวก็ได้
อธิษฐานนะครับ อธิษฐานว่าไงกัน่
อาติดยัง พวกเราติดยากชิบหายนะเทียนก็ดับแล้วนะ เอามันไม่เท่ากันนะถูกทำให้มันเท่า
นี่ก็อันนี้ตกเทียนแล้วครับ
มันจะเออเย็นนึง
เทียนไม่ดับเทียนไม่ดับนะ
เออ อาจจะเทียนไม่เท่ากันเอออ่านี
โอเคโอเคเทียนไม่ดับ นี่คนก็เริ่มเริ่มหลั่งไหลมาเยอะครับ
่
คนมาเยอะ น้ำน้ำขึ้นเยอะแล้วครับน้ำขึ้นเยอะ ให้เห็นบรรยากาศแบบสดๆครับสดๆกันเลย <laughs> ไปแล้ว เออกระทงไปแล้วครับ โอเคโอเค นี่ ดูนะลอยครับลอยกันแล้วลงไปแล้วครับลอยแล้ว นี่พี่ก็อธิษฐานแล้วครับ ลอย กระทง <laughs> ลิงไม่รู้ไปไหนหมดลิง น้ำจะขึ้น ประมาณสามทุ่มไปแล้ว สามทุ่มน้ำก็จะขึ้นเรื่อยๆ พอพรุ่งนี้เช้ามาเห็นน้ำก็หายหมดครับ อ่า
มา
อ่า
มากระทงหนูไปอยู่น้ำหมดเลย
ไหน น้ำละน้ำไหลไปนู่นแล้ว นักท่องเที่ยวก็มาแถวๆนู้นครับบรรยากาศ โอ้ยกระทงเยอะครับกระทง นู่นครับกระทง ไปอยู่นู่นกันเต็มไหมครับกระทง ให้ดูกันนะ นี่ครับกระทงกระทงกระทง <laughs> โอ้โหไปกระจุกอยู่นู่นครับอยู่ในถ้ำครับ กระทงมันจะรอดในถ้ำนะ อ่ารีบไปไหนครับ อ่ากระทง อ่าอ่า ไปแล้วครับกระทงไปแล้วครับ นี่ฮะ กระทงหลงทางครับกระทงหลงทาง อ่ะมาดูอีกอันครับอีกอันนึงอ่าใส่น้ำไปแล้วครับนี่ กระทงอีกอันนึงมาแล้วนี่รอเบียร์นี่ครับ นี่คนก็อยู่โน่นครับโน่น กระทง <laughs> นี่ผมผมก็ลุยน้ำอยู่นะลุยน้ำอยู่นะเห็นไหมลุยน้ำอยู่ เลย นะครับไปละ ไปละ ลอยไปตามกระแสโอเคไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ วันนี้ไม่เจอลิงครับลิง โอเคครับ โอเคแล้วไปเลย กระทงกระทง เราไปดูด้านนู้นมั่ง คนมาเยอะคนมาเยอะ กระทงขายดีครับกระทงขายดี วันนี้ฝนตกครับ DJ Num หมอหนุ่มครับฝนตกก็ มาอยู่ณ ตรงนี้นะครับโอ้โหแบบ คนเยอะมากวันนี้นะครับกระทง <laughs> กระทงไหนว่ากระทง เก็บกระทงกันไหมอันนี้ของจริงนะของจริงจริง อ่ะอธิษฐานครับอธิษฐาน อธิษฐานกันแล้วครับ ทางนู้นก็ ลอยปกติ แล้วก็ต้องเป็นนี้คึกคักครับ นู่นทางนู้นก็ขายครับ <laughs> ขายกระทงกันครับ ขายกระทง เนี่ย กระทงด้านโน้นเลยครับ นี่ครับ กระทงเขาขายกันด้านนี้เลยครับ ตรงข้าม จุดชมลิงครับ นี่ฮะ โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว bye bye ครับ bye bye ทุกคน bye bye